จับจับองข่ามี้เขาต้องเอาบอกเลยสองข่ามี้อ่าจะไปเอาออกมาพี่มันฉีโอกมานอกเลยเนาะไปอีกเดวเอาไม่เช่านี่ได้บอเอออ่ามกใจมื่นหนึ่งเลยละหมื่นหนึ่งเนาะถือว่าเม็ดเช็ดแล้วอยู่นี่บอได้บอทาสีเด้อยบอได้ทาสีนะบ่ทาสีเนี่ยจ้า Ừ, con xíu cục thì mọi người mắt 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 สวัสดีสวัสดีเป็นยังไดเป็นยังไดเปิดใดเห็นง่ายอยู่บ่เราอยู่อยู่บ่เพาะด้วยฮะตาหน้าจะเกือบนี่โอ้ยยยูเกือบนี่เฮ้อตืนอนบ่เออช่วยน่อ เอาเอาตามสบายชัดเนนะนะา,านะเอาเอาเนาะเดี๋ยวมีคนอยู่เฮือดนะอ่ะจังใดกาขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกันเบิร์ดสุขสุคนพีนะ่น้องเลยว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว,ว่าทางต่างประเทศนำเนาะกาญดีเต่าทับเขาสู่ซ่องของบอตาบันเฮาคือเก่าพี่น้องเลยมื้อนี้มาอ่าพาษางเนาะพา พอน้องแววตาแล้วก็ับอ่าวเนาะพอแล้วก็บอ่าวชองอ่าวเลยพี่น้องเว้ยมาเบิองเนาะอ่าแล้วก็ให้เพิ่นประเมินราคาออกมาเลยเนาะอ่าอ่าคือให้เฮ็ดนี่คือเซาเซานี้เอาให้มันได้หน้ะสามสิบเอาจำนวนเซานี่น้อยพูดเนาะหน้าสามสิบพอดดีกจ้ะเนาะเออเอาสามสิบเอ้ เพราะว่าสำกันกับเพื่อนสาพนะนะเห็นเราเปกเ่นเพื่อนสะพดห่อฮ้อนสามแล้วเออเอาสามซีบอะไรกันอะกัอันนี้นี่ข้าต้องเลยปาดดอกก่อนเออ เลือน่จับกาอ่อ่ปาดิ๋อแต่ก็อันนี้นี่เช็ดเช็ดบาสองขางเลยหรออนหางอาบหน้าด้อสวัสดีว่ะอันนี้เนี่ยเจ้าเจ้ามักทั้งสองขางเลยบะเอาแบบว่าเออเสองขางเนาะเอสองขาง ออันจับนี่สาวนึงเนาะอันสานึ่ใส่บุกเทเลยสี่เสาเนี่ยเอาป่าเอแล้วก็ลางเสาล้วก็เขาจะได้ซีลลงไปแต่การุมเจ้าล่เบิ้งนี่ประมาณจะก้อนก้อนหนึ่งบกเกินช้าหนาช้าที่หมดหดหนาสี่สิบหด เอะประมาณหน่าเช้าเลยว่าเช้านิดหน่อยเมันก็บนใหญ่รเด๋ยวป่เาลย่ชอิหิหรือ4เออเงาชแต่แต่เจ้าลองไล่เบิ้งเลยก็หาว่าชิได้นเออเนาะบัดยามสังเครื่องขนาะชิได้ว่าอประมาณบ่พอบ่พอบ่เป็นยังเอาเพิ่มไหมอ่าน่แต่ว่าอยาก จะตอาข้าวก่อนวันเานาลูกมสาลูกวัานาซีชิบนี่สลูกก็พอเด้เนอะพูดีเิ็ทุกนั่แไดะแต่นุ่มบมดไหจบไล้ว่ะฮะเอ้็เดี๋ยวว่าลอยมาหาเมียอยู่นะอเออือนี้ข่อยมีแนวมาหาเจ้าื้นนี้ในรถนั่นแหละอันนี้แล้วนี่ เห็ดเฮือดเจ้านะตัวจมมาอยากแค่เนาะอยากคินไข่มันเพื่นวะลูกมากันน้อนเมื่อนั้นมาเมื่อนั้นเนาะถ่ายคลิปเพื่อนน้องมูอะไรเมื่อนั้นพี่น้องเลยอ่าถ่ายแล้วอบัดคิดว่าเอาลงยูทูบแล้วบเรื่อบัดเป็นรถเป็นรถคลิปทิพย์กันแล้วเนาะ แต่ว่าแมสตัวนี้มีอยู่จั้นีนึ่งแมสเนี่ยนี่แต่ว่ามีเชือกอยู่จั้นห่งดูว่าเชื้อพันเฮียอะไรนี่แต่ว่ามีอยู่จั้นหนึ่งนี่แต่ว่ามีอยู่จั้นหนึ่งยับรูดเข่าเชื่อนี่คือดังกอล็อกกอล็อกเลยเออทับมาแล้ว กอนดบกีนะนรูดทับอาลูดนะก้อนบล็อกทับมาลูดยจไอ้ช่างพ่นาเบิ้งตาเลยไอ้ช่างุประเมินราคาให้เอา ีบอคอยเห็นแล้วเฮือนจะบอกว่าอิตานุ่มไปเห็นนะเฮือนทางมากหรอเออยังขับอย่างเงี้รนะมันออกกันแล้วเอ้ยนะมีกับบริษัทงมาน้ำ แต่ว่าทำเขาคือพอก็ได้ที่ได้มมันกได้หรากว่าจคัเาอัก์นาเาเดาเดาเอาเนาะว่าสีสิบเล้ยดันไหนะสีิบป่ะว่าสี่ิคู่นกเลยเนี่ยอยู่คำส่วนมันนักป่ะอ่าาที่ไหนกันหนสี่สิบเนอ่เออมันส้มมันอีเด้เมัอนคุ้งมันน้องมันต้องเนาะอืออืมแต่ว่าเนี่ยแล้วบ่าสี่สิบกสามสิบปนายนนะน้าลุงช้างเพื่อนผ the <Yeah>, no. ู้ก้อนนั่นเพื่อนไร่น่ะมีแต่สีิบก้อน โดยเฉพาะทอเนี่ยนะเพราะว่าลุงช่างผู้เพิ่นเคยมาเฮ็ดนั่นเพิ่นขึ้นไปเฮ็ดเฮือนอยู่เมืองพีนน่ะเน่อถ้าเราซับซิ้นกี่ได้เด้อสะอาดอะไรอย่งเงอเอานี่กะเพิ่นกับวัลวลย์นาท่านั้นทถวนี้เรกโอบให้มันใหญ่ให้มันเหมาะสมกับเฮือนแล้วก็ให้เออเพิ่นกับวัลเลระบุมาว่าต้องหนาท่านั้นเด้อท่านี้เด้อน้อยนิดเออ

สามเมตรบ enfin ่ทอดบ่สามเมตรเนาะเดี๋ยวจับอ่าแต่สร้างรถเนาะอันนี้คือสร้างรถจับน้ำเพื่อนสาวฝนนะเพื่อนเอาเสาละพันเสาเอาต้นละพันสร้างรถต้นละพันเนาะอ่าถาสร้างรถเนาะอ่าเออ ่ ah, ương, ้านอเสหอูามนี no ừ, ่ยบ้านอะอนอคหาอันนี้เตายู่องบานอีแล้วตัวนี้น่าตูดข่อแพงเหมือนขึ้นบ่อแล้วทาสามสิบนี่น่าเล้าอแพงอ่ะอืออือราะว่าบกธรรมดาเลยมมนธรรมดาราคาอะอืมจับอะไรกับบกเป็นธรรมดาเนาะนี่เดสูกสุดพิาเส้นบกธรรมดาอ่าอ่เปนยังว่าสูงอูกแล้วสองเส้นลายนะ ว่ายุกยุกเสาแล้วแน่นเอาเดีก็หนอนี่เราคอยยกกันอันประตูเพื่อนคอยหนะโอ๋อันนั้นอันนั้นเพื่อนยกว่าน่ะยยกแล้วน่ะเออเช็ดเช็ดเลยเขาออกมาน่ะเห็หนอดูดีมาะพอมาถาว่าเขาบ่อโอ้บางอย่างมันคือจุดย้อยอยู่สินะบางอาเจับลูกติงลูกอย่างมันมันบระยากคือขันไงเกินมื่อกี้บ่อดูเราอยู่บ่อเขาบขึ้นเออขันไงน้ำไงไหลกับมันบังเฮือน อันนี้มันได้เอาออกนี่น้องเนาะปาดปาดออกฉันลำบุติดบอได้ปาดเลยนี่นะนี่ปาดนี้ปาสิติดลูกติ๊เนี่ยมันปาดเบิร์ดไก่กระตุ้นบ้ันมาอด ออเพื่อนเพื่นที่มาแทงกไงพ่อราคาคุ้งๆกันขนาดนี้ก็ได้มผู้ได้ผลสิแต่ว่าเฮซ้ายเนี่ยเอายางแลดน้อยกับพออยู่หรอกเนาะไอ้าะพ่อมันก็มีฝุ่นไหลนี่เรือเรือเรือกระยามันเรือะเห็ดได้ชาไมพ่อจะไปชื่อไงนิ้นเท่อนั้นอบมันก็า เคยสิแล้อะเคยสิได้เฮือนหลังหนึ่งว่าโอ้ยเจบปั่นยอมอย่างเดียวย้อมแต่นอนเฮือนใหม่กับพันดีเห็ดเล็กเด็ดอย่างยอมอย่างเดียว่เมื่อคืนนี้พันนัชาตาอันนะเนาะน่าเป็นนะซุกเล็กเป็นนี่ Mãi là tôi làm lại đây. Man tôi hắn tang cái gì. Tôi nỉu chắc nó, hảo chắc. nó. Ni à, nó. Ni quay Ni nó. chắc nó. nó. Ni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  nó. nó. nó huyền huyền không vẫn nói nó. Mình biết mình quăng mình biết mình nhảy một. Đúng rồi. Đấy Không bỏ lỡ những video hấp dẫn โอ้ไปนาซีชิปนี่ป้าทุกเห็นไล้เหืนสัตว์เพราะว่าแม่เพื่อนนั้นบอกตั้งแต่มือมาแต่มือนั่นเพื่อนน้องพี่น้องมาเลยมือนั่นมือนี่อยู่ใี่นะพ่อชได้ขืนมาเราจะบิดกับว่าพอบาเวียดชิมาบัดให้น้องแววตาถามพ่อก้นมือนั่น ทามาด้วาหาหมเแลเสร็เออสมาหมูอะไรกันเอาวะปะผู้ใดผู้หนึ่งแต่ว่าแม่เพิ่อนจากคู่ราคาเลยเพิ่นจังสิฝากเงินฝากคัมมาสินะเพิ่นจังสิฝากมาในเพิ่อนบึงกรเหมือนกันแต่ว่าบม่ได้ลงมือเห็ดมือนี่ดอกแต่สร้างเพิ่นกับเพิ่นกับมาเบิ่งตัวจริงก่อนแต่ก็เพิ่อนจ้างชิประเมินราคาให้นะว่าเอาอเบิ้ลนี่แล้วนี่ฟอ,อกถึงโลเท่าไร คือลุงช้างเพื่อนตัวที่ว่าเพื่อนเอาหกพันนั่นคือมีทอติดหนิ <Yeah. S 1> คือบอล,ล่าเรื่องหัวกันไดได้กพนะ <Đ ược. S 1> รอะว่าบยเ,เรื่องหัวมันใดมีทอต,ติสฉาบติดแล้วก็ฉาบมันเกี้ยงก็บริลล่าเรื่องท้าสีก็บริเล้าเรื่องแตงเสาเนาะอันนี้คือว่าแตงเสาเลยแล้วก็ติดหัวมันใดน้ำแลวก็ว่าแลวก็ให้มันงามหมดทีนะ <Đ ược. S 1> งามเลย เย็นใเย็นเย็นแต่ <c ười> ว่าแต่ว่าคือส่างรถเท็ดนั้นอ่าคือเสาแล้วเอาต้นละพันแต่ว่าเลาสทีมันจะมีขอบแดงอมออมมานะส <c ười> ่างกัลืมมาเม็ดมานำ ่เลยใร่แ้เปะดเออเพื่อปูนเออาเจ้าเจ้าลองไล่ไว้เงาบันเออวามสูงกยามดอวมันตายตัแล้วนะกอดหนึ่งหาสิบพันอยู่ดอกเนาะ นี่เอาจะได้ชาห่าปเือไว้แล้วน้องไรถนงก้วเนาะชาหากับปาน่แหละชาหาเรื่อนปกครองไงถูกคนอยู่ะโอ้นี่แนะนี่บันี่บัดพีอีพีอีบัดนี่มันคือไงได้มนได้มันหาเดียวสิในสี่สิบคีเพือนนี่ลายเป็นน้อยเลยค่ิแมนเเดียวเบิกหนาเดียวชิมคือน้อยเนาะแต่บัออกมาพี่เด้ ลงี่เด้พี hm. ่เด้เห็นไงละครพี่ดีนอนหนงามหนที่ชินี่อ่า้าพอาดยุบชงธรรมดาครบนอนย้ายเื่องแทกันท่านสมายนะพี่น้องเนาะเล็กไฟแซกกหนึ่งคืบสางกันเนาะสางกันอเห็ดงมันกรลไรบ้ึกเนาะี่นเนี่ยนี่ไงายที่งามี่นอน มันเข้าไปมันเหมือนแมพี่นอนอะิเเปเป็ลูกเป็ลูกปุปุนาเ่นป่นจะแตงปูนเอาเอาเอายวเขาไปปาดนันนั่นมันที่ปาดครึงได้ปะได้หจะร่ะเออหเอาหเอาแตงปูนแปด่ก้อนแตว่าได้ห้องเฮดเซอต้านี่าอยากมีพิรุเลย

ตัดตัดแตงเอาละเท่าเท่ากันเออเท่ากันแล้วไรนะอาไรแล้วคนเจ้าแล้วอาไรเขาเนาะสามสิบสามสิบแปดวะสามสิบสี่คูณให้ห้าสิบเงินหนึ่งละเจ็ดเศษอนไบ้าค่าบก đứng lan kiếp xe Nè Bật lại từ vô À Tốt tên như cái này Vừa cả chúng ta sang xì xà nô ni năn nó Này mặt thì đòi Đem hãy sợ ta Phi nga cắt tầm hôn con

นกน้ำวนมาลิ่นน้ำเล้วอยากคือเอาคืนเล้วอยากคืนเอาให้แล้วคืนพวเป็นโอ้ตกได้โอเ้็ดอ่าขึ้นดอโลเลเล่พวกชัวร์ท่านเป็นเนาะเป็นเอ้ยปิ้งแหมทำบักรัวมีแต่นกกินดอกก็ได้กันอันนนนะโอ้ยนกโม่เอาได้ๆไมาใช่จับปิ้งกินบั้นเช่นมันดื้อเนาะอ่าอ่าโอเคเดี๋ยวให้คนไล่คนก่อน นี่เสาต้นเสาเสาเสาหนมห็ไม่วเสาเไ่หดมเพนสาเมปลายเจ้าเนาะสามเมปลายเสาเสากับใบไงปนไนตีตัวนี้นะเอออ่าะครักขวเนี่เนาะเท่อีเทเอเทเอมันจัง็กอนบอกเนะเอาิได้เล็กอือ เาเอาใส่เลี้บ้างนครับได้เขาที่บ่งได้เออท่เขาเพลอะไร่านจับแน่นดิฉันกับเพื่อนขยวขนเถ่าเนาะเขียวคนเถ่าเป็นแน่นเลยนะเขียวซู้วประมาณหมื่นหนึ่งเลหมื่นหนึ่งเนาะถือว่าเม็ดเช็ดแล้วอยู่นี่บริษัทสีด้วบริษัทสีนะบ่าทาสีใช่ไห อาสีนั่นจะว่าไว้น่ะอันนี้นี่มันจะได้ก็ไมสีได้แพงน่ะมันจะได้ปาดเวิร์ดต้องต้องแกะใหม่ตือใหม่เด้วยตัวคันรับลูกเนี้ยนี่เราก็ได้คัดนี่ได้นาะเพราะว่าเสาท่าสีต้องได้เอาสีออกอเทนึ่งล่างเลยไ่ได้บะเทนึ่งล่างบอกะบอกเนาะนั่นต้องปัดอย่างเดียวนะ มันบติตคือเกาไไรอันนั้นอัสก๊อตอันหม่ยหม่ทองล่อยทองอ่ปล่อยทองนี่ชิบปานใด้องเหรอตัวปานนี่เลยนี่ตัวปานท่านัถ้าถ้าสีกบลรายไปได้ห้วเนาะถ้าชีกเนาะอืออืออืแต่ว่าเอาตัวที่แน่ๆสำคัญเลยแมนมือหนึ่งแล้วเมนเชสตอยู่นี่ À, à và đây là đây sầu dù vùng Đài Nam à. ok thì bà tài tố đó và đây nó à, leo dùm này thân tốt tèn sọt sầu nhân biết chết bị đông à thơ xì <laughs> nó à hết leo chẳng qua cả nó bừng bừng nà ngan con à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 , cùng cùng đài, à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  แต่เพราะว่าแต่เสาก็ยังต้นละพันแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่เสายังต้นละพันแล้วอ่าแต่ว่าเฮาแต่งเสาซินะบัดนี้แต่ลุงช่างเพิ่นบ่ได้แต่งเสาแต่งหยังนําเพิ่นก็เอา6,000แล้วค่าช่างเพิ่นนะอติดซื่อๆยังบ่ได้ว่าเรื่องมดอกบันไดนั้นเนาะอันนี้คือมดอกบันไดยังสําเร็จเสร็จสิ้นยังเรียบร้อยเนาะแต่งกลุ่มแต่งเสายังเรียบร้อยแล้วล่ะว่ามีแต หนึ่งมืนบาทพี่น้องเลยเนาะจังใดก็เอาเนาะถ้าอ่าคำตอบจากทางแม่อ้อยเพิ่นอนนี่น้องว่าถือหรือแพงแล้วก็ให้อ่าโบแม่พี่น้องเอฟซีมินมาเบิกเนาะพี่น้องเนาะว่าโอเคบบเนาะหรือว่าประมาณใดพี่น้องเลยเอาอ่านี้บบตากับโบแมนสร้างเนาะแล้วก็บโจักคว่ำชิตโตเพิ่นพี่น้องเนาะอ่สร้างแต่ละคนมีแต่ บอต้ากับผู้แต่ละค่าเช่านี้พี่น้องเนาะฉันแต่ละค่าเช่านั้นถามเขาช,าชา่างหลอกช่างรถเพื่อนกับวาอยู่เนาะการเล้วเตกได้แต่ถ้าต่ำก็อีกราคาหนึ่งถ้าเช่าสูงอีกราคาหนึ่งพี่น,นะ่ะนาเพราะว่ามันคือเช่านั้นมันกาต้นละพันเนาะขาดทางรถเพื่อนก็ได้แต่ว่าเรื่องที่ต,ต้องรูกจริงบอต้ากับผู้นนะแต่มีแต่ว่าตามที่สร้างเพคนไล่แหละพี่น้องเหน็นเนาะ คำตอบที to, ่ว so okay, okay, pues yeah, ่าโอเคโอเคกะขึ 10, ้นอยู่กับทางแม่อ้อยเพิ่นเด้อบาทนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่า10,000บาท10,000บาทนี่ก็ถ้าเป็นเงินกีบเนาะพี่น้องเนาะเพิ่อนเด้อหกหกแสนสามสิบคูณให้หนึ่งหมื่นหกล้าน3ามแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะอ่าพอดีได้10,000บาท อ๋อโอเคสหายพี่น้องเลยจังได้กาขอขโมุกขอบใจหลายเนาะที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็บอกกดขับโฆษณาเนานะพี่น้องเนาะวันนี้ก็เดี๋ยวสิไปทั้งเพื่อนน้องโม่คนก่อนเพราะว่าถ่ายคลิปน้องโมค่คนยูงคนนั้นแต่ว่าคิดว่าเอาลงยูทูบแล้วแล้วแบบโอ้ยลืมพี่น้องเลยลบทิมเนาะเอ๋อโอเคพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งลำรวยเงินทองบริสุขสุขล้นถ่ายคลิปนี้ก็ขโมุกขอบใจทางเมอ้อยหลายๆเด้อเนาะก็ขอ,ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย